อ่าโอเคให้ตอบนี้อ่ะโอเค อ่าวันนี้นะคะอ่าวิชาภาษาไทยก็เดี๋ยวเอ่อจะทำแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดเพิ่มเติมอ่านะคะต่อจากเมื่อวานอ่านะคะเรายังอยู่ในเรื่องของแบบฝึกหัดเรื่องประโยคสองส่วนกับประโยคสามส่วนอ่าเมื่อวานเราได้ทำแบบฝึกหัดในเรื่องของอ่าอะไรนะแยกใช่ไหมคะแยกประโยคจำแนกส่วนประกอบของประโยคว่าอันไหนเป็นประธานอันไหนเป็น บทขยายประธานอันไหนเป็นกริยาอันไหนเป็นบทขยายกริยาใช่ไหมคะอันไหนเป็นกรรมอ่าอันไหนเป็นขยายกรรมนะคะอ่าส่วนวันนี้เรามาทำต่อเลยเปิดหนังสือแบบฝึกหัดในหน้าเจ็ดสิบสี่อ่านักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในหน้าเจ็ดสิบสี่วันนี้แค่ห้าข้อเองเรามาทำห้าข้อเองค่ะ เปิดค่ะเปิดแบบฝึกหัดในหน้าเจ็ดสิบสี่ อ่าทุกคนเปิดเลย อ่าเปิดแล้วยังคะหนู อ่าเรามาทำพร้อมๆกันเปิดแล้วยัง อ่าเปิดแล้วนะคะ โจทย์นะคะโจทย์เขาบอกว่าให้เราเนี่ยแต่งประโยคนะคะแต่งประโยคสองส่วนและประโยคสามส่วนจากคำที่กำหนดให้อ่าก็คือข้อที่หนึ่งเขาให้คำว่า แมว เราจะแต่งประโยคคำว่าแมวยังไงแต่เวลาเราแต่งประโยคเราจะต้องไปแต่งประโยคให้เป็นสองส่วนกับสามส่วนอ่าจะมีจะมีขยายประธานก็ได้จะมีขยายกริยาก็ได้นะคะแล้วก็จะมีขยาย กรรมก็ได้นะคะสองส่วนเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าต้องเป็นแบบไหนสองส่วนประโยคที่เป็นสองส่วนก็คือจะต้องประกอบไปด้วยภาคประธานแล้วก็ภาคกริยานะคะอ่ะเราจะแต่งประโยคยังไงข้อที่หนึ่งคำว่าแมวอ่ะสองส่วนเราจะแต่งยังไงคะสองส่วน อ่ะเร็วแต่งได้ไหมเราจะแต่งประโยคยังไงคำว่าแมว แต่งประโยคยังไงคะคำว่าแมว สิริชัยแต่งประโยคยังไงคะ อ่ะไม่ตอบ แต่งประโยคยังไงเอ่ยแมว อาจจะแต่งประโยคยังไงคะแมว เอาประโยคสองส่วนก่อนเร็วแต่งประโยคยังไงคะคำว่าแมว เร็ว ยังอยู่ไหมคะสิริชัยกับอากิรติ อยู่หรือไม่อยู่คะ ถ้าไม่ถ้าเงียบแบบนี้ก็คือเช็คขาดไปเลยนะคะ อืม อ่าอยู่นะโอเคเปิดหนังสือได้ยังอ่า กิรติในหน้าเจ็ดสิบสี่อ่าโอเคเปิดแล้ว ก็คือคำว่าแมวเราจะแต่งประโยคยังไงคำว่าแมวสองส่วนประโยคสองส่วนทำยังไงคะ สองส่วนเรารู้ไหมต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างประโยคสองสองส่วนจะต้องประกอบไปด้วยประธานประธานจะเป็นคำนามนะคะจะเป็นคำนามก็ได้จะเป็นคำกริยาก็ได้นะคะเอยจะเป็นคำสรรพนามก็ได้อ่าแล้วก็กริยาจะต้องประกอบไปด้วยภาคกริยาภาคแสดงนั่นเองนะคะอ่าอย่างเช่นยังไงเอ่ย อ่ะสองสองสองส่วนเป็นยังไงคะ แมวนอน หลับได้ไหม แมวนอนหลับอ่าได้เหมือนกันแมวก็คือจะเป็นประธานนะคะส่วนคำว่านอนจะเป็นอะไรคะนอน นอนจะเป็นอะไรคะนอนกิรติ เป็น เออเก่งมากเป็นคำกริยานะคะนี่เป็นคำกริยาส่วนคำว่าหลับหลับเป็นคำอะไรคะ ไม่ใช่กรรมค่ะ นอนยังไงนอนหลับอ่าบอก นอนยังไงคะ นอนหลับก็คือหลับก็คือเป็นขยายขยายคำว่านอนนะคะอ่าคำว่านอนขยายคำว่านอนแสดงว่าประโยคนี้ก็คือประโยคสองส่วนอ่านะคะได้เหมือนกัน อ่าโอเคเขียนเลยหรือจะบอกว่ายังไง แมวสีดำ นอนหลับก็ได้อ่าสองส่วน แมวสีดำนอนหลับแมวเป็นประธานสีดำเป็นเป็นขยายประธานก็คือขยายคำว่าแมวแมวก็คือแมวสีดำอ่านอนก็คือ กริยาหลับก็คือขยายคำว่านอนอ่าอันนี้ประโยคสองส่วนที่ครูอายกตัวอย่างเมื่อกี้ก็คือสองส่วนเหมือนกันนะคะอ่าโอเคเสร็จแล้วนะคะต่อไปประโยคสามส่วนต่ออ่ะประโยคสามส่วนจะต้องมีประธานจะต้องมีกริยาจะต้องมีกรรม ยังไงคะ แมวอะไรดี แมวจับหนู ได้ไหม แมวจับหนู อ่าได้เหมือนกันนะคะแมวจับหนูนะคะแมวคือประธานนะคะจับคำกริยาหนูก็คือเป็นเป็นอะไรคะหนูถูกจับคือเป็นกรรมถูกต้องกรรมครูอาทำสีฟ้านะอาจะได้รู้ว่าสีฟ้าคือกรรม อ่าจับก็คือกริยาสีแดงครูอาทำให้มันต่างกันอ่าโอเคแมวจับหนูแสดงว่าประโยคนี้ก็คือสามส่วนมีทั้งประธานมีทั้งกริยาอ่ะ หรือเราจะเอาขยายได้ไหม จะมีขยายก็ได้อ่ะแมวของฉันอ่ะสมมุติแมวของ ฉัน เป็นยังไงคะแมวของฉันจับ หนู ตัวใหญ่ได้ไหม อ่าจับหนูตัวใหญ่อ่ะได้เหมือนกันนะคะแมวของฉันจับหนูตัวใหญ่แมวก็คือเป็น เป็นอะไร เป็นประธานอ่าเป็นประธานนะคะอันนี้ยกตัวอย่างอีกหนึ่งข้อ อ่ะแมวของฉันจับหนูตัวใหญ่แมวก็คือเป็นประธานของฉันเป็นอะไรคะของฉัน ของฉันเป็นอะไรคะ ขยายคำว่าแมว เป็นคำอะไรนะ เป็นคำอะไรนะ หืม เออขยายกริยาได้ไงอ่ะขยาย ขยายอะไร ขยายแมวเนี่ยขยายประธาน ใช่ไหมคะอ่าขยายถ้ามีบทส่วนขยายครูอาทำสีเหลืองอ่าขยายของฉันก็คือขยายคำว่าแมวขยายประธานนั่นเองจับก็คืออ่า กริยาใช่ไหมคะจับก็คือเป็นกริยา อ่าหนู จับอะไรล่ะหนูโดนจับหนูแมวถูกโดนถูกแมวจับนะคะก็คือเป็นเป็นอะไรคะเป็นกรรมนะคะกรรมสีฟ้าอ่าส่วนตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็คือขยายคำว่าหนู อ่าสีสีเหลืองนะสีเหลืองก็คือเป็นขยายนะคะอ่าเสร็จแล้วหนึ่งข้ออ่าโอเคต่อไป อืมต่อไปคำว่าข้อที่สองเลือกเอานะจะเอาประโยคอันไหน อ่าข้อที่สองคำว่าพ่อ อ่ะ คำว่าพ่อ ให้เราแต่งประโยคสองส่วนก่อนประโยคสองส่วนจะมีขยายประธานก็ได้จะไม่มีก็ได้นะคะอ่าโอเคอ่ะ พ่อยังไงคะ พ่ออะไรเอ่ย สองส่วนก่อนนะสองส่วนก่อน พ่ออะไรเอ่ยเร็ว พ่ออะไรคะ พ่อร้องเพลงได้ไหมประโยคสองส่วน อ่าพ่อร้องเพลงก็ได้เหมือนกันนะคะประโยคสองส่วนพ่อร้องเพลงอ่ะเดี๋ยวครูอาทำ อ่ะ สองส่วนพ่อร้องเพลงพ่อเป็นประธานใช่ไหมคะเออสีดำถูกแล้วพ่อเป็นประธานร้องเพลงก็คือเป็น เป็นอะไรคะ อ่าเป็นกริยาร้องเพลงคือกริยานะคะเป็นกริยาและร้องเพลงคือการกระทำพ่อกำลังทำอยู่อ่าหรือจะบอกว่าอะไรดี พ่อ เดินเล่น ในสวนอ่าได้เหมือนกันพ่อเดินเล่นในสวนก็คือสองส่วนเหมือนกันอ่ะสองส่วนยังไงอ่ะเรามาดูเรามาจำแนกดูนะคะพ่อก็คือประธานอ่าเดินนะคะ อ่าเดินเล่นเดินเล่นก็คือเป็นอะไรคะ กริยานะคะในสวนในสวนก็คือเป็นขยายขยายกริยานั่นเองนะคะอ่าอันนี้คือประโยคสองส่วนอ่ะต่อไปอ่ะต่อไปเรามาดูประโยคสามส่วนต่ออ่ะแต่งยังไงประโยคสามส่วนอ่ะลองลองคิดดูสิ สามส่วนยังไง อ่ะลองแต่งคำว่าพ่อประโยคสามส่วนสิ กิรติเร็วมีทั้ง อ่ะเร็ว ได้ไหมประโยคสามส่วนพ่ออะไรเอ่ย พ่อ อ่านอ่าพ่อเป็นประธานอ่านคือกริยาอ่านอ่านอะไรล่ะถ้ามีสองถ้ามีพ่ออ่านเฉยๆมีมีประธานมีกริยาแค่นี้ถือว่าประโยคนี้สมบูรณ์หรือยัง รู้เรื่องหรือยังเออยังไม่สมบูรณ์แล้วก็ยังไม่ชัดเจนแสดงว่าประโยคนี้จะเป็นสองส่วนไม่ได้เพราะกริยา ยังไม่สมบูรณ์พ่ออ่านอ่านอะไรล่ะเราก็เลยต้องเติมกรรมอ่านอะไร อ่านหนัง เอออ่านหนังสือถ้าจะบอกว่าแค่นี้เฉยๆก็ได้พ่ออ่านหนังสือแสดงว่าประโยคนี้คือจะไม่มีขยายหมดเลยจะไม่มีขยายคำว่าพ่อจะไม่มีขยายคำว่าอ่านจะไม่มีขยายคำว่าหนังสือหรือเราอาจจะเติมคำว่าขยายก็ได้ขยายกรรมดีกว่าหนังสือแปลว่ากรรมหนังสือก็คือถูกอ่านถูกอ่านก็ถูกอ่านก็คือเราเรียกว่ากรรมใช่ไหมคะอ่ะขยายกรรมหนังสืออะไรดีหนังสือการ์ตูนอ่าหนังสือการ์ตูนได้ไหมสามส่วนพ่อคือประธานอ่านคือกริยา อ่า อ่าอ่านหนังสือพิมพ์ก็ได้อ่าหนังสือพิมพ์หนังสือคือเป็นคำเป็นกรรมการ์ตูนก็คือขยาย ขยายอะไรคะขยายกรรมนี่ขยายหนังสือนั่นเองนะคะอ่าอ่านก็คือเป็นคำอ่านเป็นคำกริยานะคะกริยาคือคำสีดำหนังสือเป็นกรรมเป็นกรรมครูอาทำสี สีสีฟ้าดีกว่าการ์ตูนสีเหลืองเหลืองนี้ก็คือเป็นคำขยายหรือจะบอกว่าหนังสืออะไรคะหนังสือพิมพ์อ่าก็ได้เหมือนกันหนังสือพิมพ์ก็คือเป็นเป็นเป็นอะไรคะ เป็นขยาย อืมเป็นเป็นขยายนะคะอ่ะโอเคสามส่วนอ่ะต่อไป เรามาดูคำว่าบ้าน อ่าเขียนเลยค่ะคำว่าบ้านอ่ะต่อไปเรามาดูประโยคสองส่วนคำว่าบ้าน อ่าคำว่าบ้านอ่ะเราจะแต่งประโยคยังไงประโยคสองส่วน คำว่าบ้าน อ่ะยังไงคะ สองส่วน ในหน้าเจ็ดสิบสี่ค่ะ อ่ะแต่งยังไงคำว่าบ้าน บ้านของฉันสวยได้ไหม อ่าบ้านของฉันอ่าบ้านของฉันสวย อ่า ประโยคสองส่วนเพราะบ้านเป็นประธานอ่าบ้านเป็นประธาน ของฉันเป็นอะไร ของฉัน เป็นอะไรนะ เออขยายประธานใช่ไหมคะขยายประธานครูอาทำสีเหลืองอ่าขยายประธานคำว่าสวย อ่าคำว่าสวยบ้านของฉัน ได้ไหมบ้านของฉันสวย อ่ะสวยนี่ก็คือยังไง ของฉันสวยอันนี้ก็ขยายเหมือนกันคำวิเศษอ่ะ สองส่วนหรือยังบ้านของฉันสวย ได้ไหม อ่ะบ้านของฉันทาสีก็ได้ทาสีสวยอ่าบ้านของฉันทาสีทาสีก็คือเป็น กริยาอ่าสวยก็คืออ่าขยายขยายคำว่าทาสีนั่นเองนะคะอ่าขยายคำว่าทาสีนั่นเองนะคะหรือจะบอกว่า อะไรดี อ่าแล้วแต่นะคะสองส่วนอ่าแล้วแต่นักเรียนอ่ะโอเคประโยคสามส่วนของคำว่าบ้านอ่ะคืออะไรอ่ะสามส่วนต่อ สามส่วนต้องมีประธานต้องมีกริยาต้องมีกรรม อ่ะคำว่าบ้าน อะไรดีบ้าน หืม แม่ กวาด บ้านได้ไหม อ่าแม่กวาดบ้านอ่านักเรียนเขียนเลยประโยคสามส่วนอ่าอย่างเช่นแม่กวาดบ้านแม่เป็นประธานกวาดเป็นกริ เป็นกริยาใช่ไหมคะบ้านเป็นบ้านถูกกวาดก็คือบ้านก็เป็น เออเป็นกรรมนะคะบ้านเป็นกรรมแสดงว่าประโยคนี้ก็คือสามส่วนนะคะสามส่วนไม่มีขยายหรือจะบอกว่าแม่ของฉันกวาดบ้านอ่าก็ได้เหมือนกันนะคะเติมคำว่าของฉันก็เข้าไป อ่าก็ยังเป็น ขยายนะคะของฉันก็เป็นแม่ของฉันขยายคำว่าแม่นะคะอ่าโอเคต่อไป อ่าทันไหมทันไหมเลือกเลยว่านักเรียนจะอ่า สองส่วนสามส่วนอ่าใส่มาเอ่อลอกมาใส่ในแบบฝึกหัดเลยค่ะอ่าต่อไปเรามาดูข้อที่สี่ อ่านะคะเรามาดูข้อที่สี่ ข้อที่สี่ก็คือคำว่าเจ้าแต้ม อะไรคือเจ้าแต้ม น่าจะเป็นชื่อของอะไรคะ คิดว่าน่าจะเป็นของอะไรชื่อของอะไรคะเจ้าแต้ม ของสุนัขหรือจะเป็นของอะไรคะของแมวอะไรก็ได้ใช่ไหมคะอ่ะเรามาดูประโยคที่เป็นสองส่วนอ่าสองส่วนก่อนละกัน อ่ะสองส่วนยังไงดี อ่ะเจ้าแต้ม เจ้าแต้ม เห่า เสียง ดังน่าจะเป็นชื่อเจ้าแต้มชื่อของสุนัขอ่าสองส่วนก็คือเจ้าแต้มเห่าเสียงดังอ่าเจ้าคือเป็นประธานใช่ไหมคะแต้มอ่าเจ้าแต้มก็คือเป็นประธานเห่าก็คือเป็น เห่าคือเป็น เห่าเป็นอะไรนุเห่า เป็นอะไร เป็นเป็นกริยา อ่าเสียงดังคือ เสียงดังคือเป็นคำ เออขยายกริยาค่ะเห่าเห่ายังไงเห่าเสียงดังนะคะอ่าอันนี้คือประโยคสองส่วนอ่ะเรามาดูประโยคสามส่วนต่อ อ่าประโยคสามส่วน อ่ะประโยคสามส่วน เจ้าแต้ม เจ้าแต้มเล่นฟุตบอลอ่าสามส่วน หรือเจ้าแต้มกิน กินอะไรเออเจ้าแต้มแทะแทะกระดูกไก่ได้ไหม อ่าก็ได้เหมือนกัน เจ้าแต้มแทะกระดูกไก่อ่ากระดูกไก่ก็คือเป็นกรรมนะคะอ่าหรือเจ้าแต้มเหมือนที่ครูอาเขียนเมื่อกี้เจ้าแต้ม อ่าเล่น ฟุตบอลอ่าเล่นลูกบอลไม่ใช่ฟุตบอลเล่นลูกบอลอ่าเขากำลังเล่นลูกบอลอ่าเจ้าแต้มก็คือเป็น กริอ่าเป็นประธานเล่นอ่าเล่นก็คือเป็นกริยานะคะอ่าเป็นกริยาส่วนลูกบอลลูกบอลก็คือเล่นอะไรล่ะถูกเล่นถูกเล่นลูกบอลคือถูกเล่นก็คือเป็น เป็นกรรมนะคะเป็นกรรมอ่าเป็นกรรมครูอาทำสีฟ้านะคะสามส่วนอ่าฟดิลาเพิ่งมาเปิดหนังสือแบบฝึกหัดในหน้าเจ็ดสิบสี่ค่ะ อ่าในหน้าเจ็ดสิบสี่ เดี๋ยวฟดิลาดูย้อนหลังนะข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนะคะให้เขียนแต่งประโยคนะคะประโยคสองส่วนกับสามส่วนอ่ะอันนี้เราอยู่ข้อที่สี่แล้วนะคะอ่าประโยคสามส่วนเจ้าแต้มเล่นลูกบอลนะคะหรือเมื่อกี้ที่ครูอาบอกเจ้าแต้มแทะกระดูกไก่อ่าก็ได้เหมือนกันกระดูกไก่ชอบอ่าเจ้าแต้มแทะกระดูกไก่ก็ได้เหมือนกันอ่ะ โอเคต่อไปเรามาดูต่อไป ต่อไปข้อที่ห้าคำว่านก อ่ะคำว่านก ประโยคสองส่วนก่อนอ่ะ สองส่วนยังไงคะ ประโยคสองส่วนก็คือแบบนี้นะคะนักเรียนบางคนยังไม่เข้าใจอีกประโยคสองส่วนก็คือมีประธานแล้วก็มีกริยานะคะมีแค่กริยาซึ่งเมื่อมีแค่กริยา ประโยคนั้นจะต้องสมบูรณ์นะคะต้องชัดเจนอ่าอย่างเช่นคำว่าอ่ะนกบิน อ่ะแค่คำว่านกบินแค่นี้เราก็พอรู้แล้วมีมีแค่ประธานแล้วก็มีแค่อะไรคะมีแค่กริยาเราก็เข้าใจแล้วว่านกบินอ่าอันนี้เราจะเรียกว่าอ่าอะไรนะคะประโยคสองส่วนนกก็คือประธานบินก็คือกริยาอ่าอะไรอีก อ่าอันนี้คือสองส่วนอ่ะต่อไปเรามาดูสามส่วน ประโยคสามส่วนอ่ะยังไงประโยคสามส่วน อ่าสามส่วนคือคำว่านกอะไรคะ แต่งได้ไหมสามส่วนคำว่านก นก จิก หนอนอ่าใช่ไหมนกก็คือเป็นประธานจิกก็คือเป็นกริยานะคะอ่ะหนอนเป็นอะไรคะหนอนโดนโดนนกจิกคือ เป็นอะไรคะ เออเป็นกรรมนะคะอ่านี่แหละประโยคที่เราเรียกว่าสามส่วนนะคะอ่าโอเค อ่ะจบแล้วนะคะแบบฝึกหัดนี้แค่นี้เองวันนี้เรามาทำสุดท้ายในเรื่องของ แบบฝึกหัดเกี่ยวกับประโยคสองส่วนกับสามส่วนนะคะใครเพิ่งมานี่ อ่าฟาเดีย อ่าอันนี้ก็คือจบไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในหน้าเจ็ดสิบสามเรื่องประโยคสองส่วนกับประโยคสามส่วนอ่าให้เราแต่งประโยคนะคะใครที่เพิ่งมานะคะให้นักเรียนไปดูคลิปอันนี้ย้อนหลังนะคะที่ครูอาทำเมื่อกี้ในส่วนอันนี้คือคือจะเป็นข้อข้อไหนนี้ข้อสี่กับข้อห้าก็คือ อะไรนะคะ อะไรนะคะ หนังสือแบบฝึกหัดในหน้าเจ็ดสิบสี่ค่ะ อ่ะฟาดีลากับอาฟาเดีย อ่ะ ลอกอันนี้ได้เลยเนี่ยข้อข้อสี่กับข้อห้าเจ้าแต้มกับนกอ่านะคะก็คือเจ้าแต้มก็คือให้เราแต่งประโยคที่เป็นสองส่วนกับสามส่วนอ่าอันนี้ก็คือสองส่วนเจ้าแต้มเห่าเสียงดังนะคะอ่าส่วนอันนี้ก็คือนก ที่เขาตัวอย่างให้เรานะคะยกตัวอย่างให้เราก็คือคำว่านกอ่าสองส่วนก็คืออย่างเช่นนกบินสองส่วนก็คือมีประธานกับกริยานะคะอ่าสามส่วนนกจิกหนอนอ่านะคะ อ่าโอเคนะคะเดี๋ยวอ่านุพดีลา ข้ออันเนี้ยอันเนี้ยอาย้อนหลังก็ได้อ่ะอันนี้คือคำว่า อ่าแมว อ่าแมวอันนี้ข้อหนึ่งค่ะอ่าเขียนเลยฟาดิลากับนุอันนี้ก็คือข้อที่หนึ่งอ่ะครูอาย้อนหลังก็ได้นะคะ อ่ะข้อที่หนึ่งก็คือคำว่าแมวประโยคสองส่วนก็คืออะไรคะ แมวนอนหลับ อ่าอันนี้ประโยคสองส่วน อ่าสองส่วน แมวจับหนูคือเป็นประโยคกี่ส่วนคะ สาม ส่วนอ่าเออแมวของฉันจับหนูตัวใหญ่กินประโยคกี่ส่วนคะ กี่ส่วน สามส่วนเหมือนกัน แล้วก็นักเรียนก็เลือกเลยจะเอาอันไหนนะคะ ส่วนอันที่สามเนี่ยแมวของฉันจับหนูตัวใหญ่ก็คือจะมีขยาย ขยายประธานกับขยาย ขยายกรรมจับหนู หนูเป็นยังไงหนูตัวใหญ่ อ่ะ อะไรก็ว่าไปนะคะ อ่ะ เขียนเสร็จแล้วยังหนู อ่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ ข้อที่ ข้อที่สอง คำว่าพ่อ อ่า อันนี้คือคำว่าพ่อ นักเรียนก็เลือกเลยจะเอาอันไหน พ่อร้องเพลง อ่า อันนี้ก็สองส่วน อันนี้ก็สองส่วนเหมือนกัน พ่อเดินเล่นในสวน อันนี้จะมีส่วนขยาย ขยายกริยานะคะ อ่า ส่วนสามส่วน อ่า นี่คำว่าพ่อนะคะ คำว่าพ่อสามส่วนนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ อันนี้คือคำว่าบ้าน นะคะ อ่ะ เขียนได้เลยนะคะ อ่า คำว่าบ้าน อ่า โอเคนะคะ เดี๋ยวคาบหน้าเราก็จะมาเรียนในเรื่องบท เอ๊ะ คาบหน้าก็คือจะมี อ๋อ ยังไม่ถึงแบบทดสอบ อ่ะ คาบหน้าเราจะมาเรียนในเรื่องของ อ่า ประโยคสื่อสารก็คือประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม ประโยคปฏิเสธ อ่า ประโยคคำสั่ง ประโยคแสดงความต้องการ ประโยคขอร้อง อ่า เราก็เคยเรียนแล้วยังคะ เคยเรียนแล้วยัง เรียนแล้วนะคะ อะไรนะ อะไรล่ะหนู ดูเขียนเสร็จแล้วยังเอ่ยในแบบฝึกหัด เขียนแล้วยังคะ อ่า เขียนเลยนะคะ อ่า โอเค ฟาดิลาเขียนแล้วยัง อ่า กิรติเขียนเสร็จแล้วยังเอ่ย อ่า โอเค เสร็จแล้วนะคะ อ่า โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อน เพราะว่าเราทำมาแบบฝึกหัดแค่นี้เองนะคะ แค่กี่ข้อเมื่อกี้ สี่ข้อหรือห้าข้อเมื่อกี้นะ อ่า อ่า ห้าข้อ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ส่งคุณครูด้วยนะคะ นุ เอาอันนี้มาลอกเลยนะคะ อ่า โอเค อัสสลามุ สำหรับวันนี้ครูอาขอขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครไม่ทันยังไงให้ไปดูคลิปย้อนหลังนะคะ ว่ายังไงนะคะ อ่า นุนะ อ่า โอเค อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์